Thaiarms 135 เกรน LRN นะครับ ดีด round nose นะครับ เดี๋ยวเรามายิงทดสอบ กันดูแบบ รัวๆนะครับเพื่อนๆรัวๆนี่ Glock 17 Gen 4นะครับ พร้อมครับจุ โอเค สับแตกหมดนะครับไม่มีปัญหานะครับ ก็ เรียบร้อยดี135นะครับยิงได้ นุ่มนวลชวนฝันอีกแล้วนะครับ ไปต่อครับเพื่อนๆ Thaiarms 135 เกณฑ์นะครับกล่องเขียว LRN ครับ ยิงด้วยทดสอบด้วย Shadow 2 นะครับ ไปครับพร้อมบรรจุครับ เซฟ พร้อม reload show clear ครับเรียบร้อยนะครับสับแตกทุกนัดนะครับไม่มีปัญหานะครับ สำหรับ EP นี้ก็มายิงทดสอบให้เพื่อนๆชมเรื่องของการ operate นะครับของปืนนะครับไม่ว่าจะเป็น Glock หรือตระกูล Shadow นะครับสำหรับกระสุน Thaiarms 135 เกณฑ์นะครับไม่มีติดขัดแต่ประการใดนะครับย่อย ได้หมดนะครับสับแตกทุกนัดนะครับปอก ไม่มีปัญหานะครับไม่มีบวมไม่มี ปริไม่มีอะไรเลยนะครับก็เรียบร้อยดีนะครับ primer ก็สับแตกหมดนะครับโอเคก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับหวังว่าข้อมูลที่ผมทำนะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับในการเลือก ใช้กระสุนมาใช้สำหรับซ้อมหรือว่านำไป แข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็น IDPA IPSC นะครับหรือ HDP นะครับโอเค ลาเพื่อนไปก่อนครับสวัสดีครับ